สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณฐินีพิมพ์กุลมิตร รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งสองหนึ่งสามหก สาขาวิชาการประถมศึกษา วันนี้จะมาทดสอบสมรรถภาพทางกายเด็กช่วงอายุระหว่าง สี่ถึงหก ปีค่ะ ณ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไอ คิว วันนี้นะคะเราจะมาเล่นการงอตัวค่ะ ไอ คิว เคยเล่นไหมคะ อ่าถ้า ไอ คิว ยังไม่เคยเล่นครูจะอธิบายให้หนูฟังนะคะอ่าตอนแรกนะคะ หลังของ ไอ คิว ต้องชิดติดกำแพงค่ะ ไหนขยับตัวให้ชิดติดกับกำแพงสิคะ โอเคค่ะ แล้วก็ขาของ ไอ คิว ต้องเหยียดเหยียดออกมาตรงๆนะคะ โอเค แล้วก็ไหน ไอ คิว ลองเหยียดมือออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ซ้อนทับกันโอเค โดยที่ในระหว่างนี้ อ่าโอเคดีมากค่ะ อ่าแล้วก็ ในระหว่างที่ ไอ คิว งอตัวใช่ไหมคะครูขออนุญาตจับขา ไอ คิว ตรงนี้ได้ไหมคะในระหว่างที่งอตัวแล้วก็คือเรายื่นมือออกมาแตะตรงนี้เลยโอเคไหมอ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ โอเคยี่สิบเอ็ดค่ะเก่งมากทำได้เลยหน่อย ยี่สิบเอ็ด โอเคค่ะ ไอ คิว เดี๋ยวเราจะมาทำรอบสองกันนะคะ ค่ะ หลังของเราจะยังชิดติดกำแพงเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ค่ะขยับขึ้นไปเลยค่ะ โอเค ชิดติดกำแพงนะคะ ขาของเราก็เหยียดออกมาเหมือนเดิมนะคะ ไหนลองเหยียดแขนออกมาสิคะ โอเคค่ะ ไหน ได้ไหมเอ่ย อ่า แล้วก็มือของเราก็แตะไปที่เหมือนเดิม โอเคไหม ในระหว่างที่หนูเหยียดงอตัวนะคะครูขออนุญาตจับขาตรงนี้ของหนูได้ไหมคะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว หนูเหยียดแขนเลยค่ะ งอตัวได้เลยค่ะ เอาอีกค่ะ เอาอีกค่ะลูก ได้อีกค่ะ ได้อีกค่ะ วางมือเลยค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ หนูได้ยี่สิบเอ็ดนะคะตบมือตัวเองเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด สวัสดีค่ะซันบายสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ หนูเคยเล่นการงอตัวไหมคะ อ่าไม่เคยเล่นเดี๋ยวครูจะอธิบายให้หนูฟังนะคะโอเคไหม โอเค อย่างแรกนะคะหลังเราต้องชิดติดกำแพงนะคะอ่าขยับขยับเข้าขยับมาชิดกำแพงเลยค่ะโอเค แล้วก็เท้าของเราต้องชิดกับเครื่องเครื่องวัดตัวนี้นะคะ อ่า ไหนซันไบลงเหยียดแขนออกมาสิคะ โอเค อ่า แล้วก็แตะตรงนี้ อืม โอเค แบบนี้นะคะ แล้วก็ในระหว่างที่ซันไบเหยียดแขนนะคะครูขออนุญาตจับขาตรงนี้ของซันไบนะคะ โอเคไหมอ่า ถ้าซันไบพร้อมแล้วคะ เริ่มได้เลยค่ะ แตะเลยค่ะลูก โอ้ยดีมากเก่ ก่งมากเก่งมากลูกเก่งมากลูกเอาอีกเอาอีกลูกเอาอีกเอาอีกลูกเอาอีกเอาอีกลูกเอาอีกโอ้โหได้ยี่สิบหกลูกเก่งมากตบให้ตัวเองหน่อยตบให้ตัวเองหน่อยลูกโอเค
ทำไม เฮ้ย
ยี่สิบหกโอเคค่ะซันไบเราจะมาทำรอบสองกันนะคะโอเคไหมอ่าโดยที่หลังของเราจะยังชิดติดกำแพงเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ขาของเราก็เหยียดออกมาตรงๆเลยนะคะไหนลองเหยียดแขนออกมาแบบนี้สิคะ โอเคค่ะแล้วก็ เราก็แตะไปเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้นะคะครูขออนุญาตจับแขนจับขาของซันไบได้ไหมคะ โอเคถ้าได้แล้วถ้าซันไบพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะอุ้ยเก่งมากค่ะลูกเอาอีกค่ะเอาอีกค่ะเอาอีกค่ะลูกเอาอีกค่ะเอาอีกค่ะลูกเอาอีกค่ะอ่ารอบที่สองหนูจะได้อยู่ที่ยี่สิบห้านะคะโอเคไหม อ่าเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ เอ คิว วันนี้ครูจะพาหนูมาลุกนั่งนะคะสามสิบวินะคะหนูเคยเล่นไหมคะ อ๋อโอเคถ้าหนูเคยเล่นแล้วอย่างแรกนะคะเราต้องนอนค่ะ โอเคเท้าจะชิดกันอยู่นะคะ อ่าหนูคิดว่าพอดีไหมตรงนั้น พอดีไหมโอเคได้แล้วนะอ่าแล้วหนูก็แยกขาออกนิดหนึ่งนะคะ แล้วหนูก็เอาเอามือขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ซ้อนทับกันใช่ไหมแล้วก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วก็เตะตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยน้องลุกสิลุกที่เออเตะตรงนี้ใช่ไหมคะโอเคไหม เออคุณจะจับเวลาหนูสามสิบนาทีนะคะ หนูพร้อมหรือยังถ้าหนูพร้อมหนูเอามือวางข้างๆมือตรงนี้ก่อนนะแล้วก็คุณจะจับเวลาแล้วนะโอเคไหมสามสิบวินาทีนะหนูพร้อมไหม โอเคถ้าพร้อมแล้วเออมา หนึ่งสองสามเอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้อีกได้อีกลูก
หมดเวลาค่ะ
โอเคได้สิบเอ็ดนาทีนะโอเคไหมอ่ะไปกันหน่อย อืมมาซันบาย อ่ะสวัสดีกันก่อนสวัสดีครับโอเคสวัสดีค่ะซันบายวันนี้นะคะครูจะพาหนูลุกนั่งสามสิบอ่าสามสิบวินาทีนะคะหนูหนูเคยเล่นไหม ไม่เคยเล่นอ่ะอย่างแรกเราต้องนอนก่อนค่ะลูกนอนลงไปค่ะ อ่ะโอเคไหมนอนตรงนี้โอเคไหมโอเคอ่ะแล้วก็งอเข่าค่ะงอเข่าโอเคงอเข่าขึ้นแบบนี้แล้วก็แยกนะแยกขานิดนึงเนาะ แล้วก็ทำนี่เอามือขึ้นมาสองข้างแบบนี้นะลูกสองข้างแบบนี้ แล้วก็ครูจะจับขาหนูแบบนี้นะแล้วหนูก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแล้วก็เตะตรงนี้อ่าแบบนี้จะนับหนึ่งรอบนะโอเคไหมเอาเร็วๆเลยนะโอเคไหมโอเคไหมไปกันก่อน อืมมา
ไอ
อ่าถ้าพร้อมแล้วเราจะจับอ่าเวลาเนาะสามสิบวินาทีนะลูกเอาเร็วๆเนอะเอาเนอะหนึ่งสองสามไป หนึ่ง สอง สามได้อีกได้อีก สี่ โอเคโอเคมาลูกมาลูก ห้าได้อีกได้อีกได้อีก หกหกแล้ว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 อ่ะ เจ็ดเจ็ดละเจ็ดละเจ็ดละอ่ะไปแปดไปแปดแปดแปดเออนั่น เก้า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 ถึงแล้วเก้าอ่ะถึงสิบแล้วมามามา
หมดเวลา
สิ บโอเคสิบนาที
สิบเองอ่ะเราได้สิบเอ็ด
โอ้เก่งมากเลยตรงไหมตรงนี้ เสร็จละ โอเคค่ะไอคิววันนี้นะคะจะพาวิ่งเร็วยี่สิบเมตรนะคะอ่าไอคิวเคยวิ่งไหมคะ เคยวิ่งไหมโอเคไอคิวก็คือเราก็อยู่ตรงตรงตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ต้องวิ่งให้เร็วที่สุดไปหาคุณม่อนนะคะโอเคไอไอคิวพร้อมหรือยังคะ คุณม่อนพร้อมหรือยังคะโอเคค่ะคุณม่อนพร้อมแล้วนะคะอ่าถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปค่ะเร็วๆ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 ค่ะไอคิวเร็วๆค่ะ รอบที่สองนะคะไอคิวอ่าเราจะมาวิ่งกันอีกรอบนะคะจากรอบที่แล้วนะคะก็คือวิ่งเร็วยี่สิบเมตรนะคะอ่าถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปค่ะเร็วๆค่ะไอคิวเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะจะถึงแล้วค่ะเร็วๆค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะซันไบค์คะวันนี้ครูจะพาหนูมาวิ่งเร็วยี่สิบเมตรนะคะหนูเคยวิ่งไหมคะ โอเคค่ะก็คือเราต้องอยู่ตรงจุดตรงจุดนี้ใช่ไหมคะแล้วก็วิ่งไปหาครูม่อนนะคะโอเคไหม ครูม่อนพร้อมไหมคะโอเคค่ะ ถ้าครูม่อนพร้อมแล้วนะคะหนูพร้อมหรือยังคะโอเคค่ะถ้าหนูพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปนะคะโอเคค่ะซันไบเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะจะถึงแล้วค่ะจะถึงแล้วค่ะเร็วๆค่ะเออเนี่ย โอเคค่ะซันไบเราจะวิ่งกันอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือวิ่งเร็วยี่สิบเมตรวิ่งไปหาครูม่อนนะคะโอเคไหมคะพร้อมหรือยังคะ โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลยค่ะโอเคค่ะซันไบวิ่งเลยค่ะวิ่งเลยค่ะเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะจะถึงแล้วค่ะจะถึงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะไอคิวสวัสดีกันก่อน โอเคค่ะโอเคค่ะไอคิววันนี้นะคะครูจะให้หนูวิ่งเก็บของแล้วก็วิ่งอ้อมหลังนะคะไอคิวเคยเล่นไหมคะ อ่าถ้าไอคิวยังไม่เคยเล่นนะคะครูจะอธิบายให้หนูฟังก่อนอย่างแรกนะคะไอคิวต้องวิ่งไปเก็บของ ในวงนี้ก่อนก็คือตุ๊กตาสีชมพูของเราแล้วก็วิ่งไปเก็บพี่เป็ด กลับมาวางไว้ในวงนี้โอเคไหม วิ่งทั้งสองอย่างกลับมาวางในวงในวงนี้ก่อนทีละอย่างนะคะแล้วก็วิ่งซิกแซกไป แล้วก็วิ่งซิกแซกกลับมา แล้วก็กลับมาแตะมือหนูไอคิวโอเคไหมครับอ่าถ้าโอเคแล้วหันหน้ามาทางนี้ก่อนค่ะ โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ แล้ววิ่งกลับมาพักไว้แล้วโอเควิ่งซิกแซกได้เลยค่ะโอเคค่ะโอเคค่ะวิ่งซิกแซกกลับมาค่ะโอเคค่ะแต่ถึงเลยค่ะ สวัสดีค่ะซันบายสวัสดีกันก่อนค่ะ โอเค วันนี้ครูจะพาหนูมาวิ่งเก็บของแล้วก็วิ่งอ้อมหลักนะคะซันไบเคยเล่นไหมคะ อ่ายังไม่เคยเล่นอย่างแรกนะคะซันไบต้องวิ่งไปเอาของตุ๊กตาสีชมพูนี้ที่อยู่ในวงนี้กลับมาไว้ในวงนี้ก่อนแล้วก็วิ่งไปเอาที่เป็ดกลับมาวางในวงนี้แล้วเราก็จะวิ่งซิกแซกไปเห็นไหมโดยที่ครูตั้งไว้ให้แล้วก็วิ่งซิกแซกกลับมากลับมาแตะที่หมี ซันไบเข้าใจไหมคะ โอเคถ้าหนูเข้าใจหนูหันมาทางนี้ก่อนเลยค่ะ โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะเร็ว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  โอเคค่ะวิ่งซิกแซกเลยค่ะวิ่งซิกแซกเลยค่ะโอเคค่ะวิ่งซิกแซกกลับมาเลยค่ะวิ่งซิกแซกกลับมาเลยค่ะ โอเคค่ะซันไบวันนี้ครูจะพาหนูมางอแขนยกน้ำหนักนะคะหนูเคยทำไหมคะ อ่าถ้ายังไม่เคยทำนะคะอย่างแรกนะคะโอเคเรา เท้าจะชิดติดกำแพงนะคะแล้วก็เราจะแยกเท้าออก โอเคแยกเท้าออกตามที่เราถนัดเลยลูกโอเค ไหนลองทำมือแบบนี้สิครับ หนูยกมือมาแบบนี้ก่อนทำมือแบบนี้ อ่าทำให้หนูดูก่อนนะครับนี่แบบนี้ ไหนลองหนึ่งสองสามโอเคหนูทำได้ไหมครับ ไหนลองทำให้หนูดูก่อนสิไหนหนึ่ง สองโอเคหนูทำได้โอเค ครูม่อนจับเวลาพร้อมหรือยังคะโอเค
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วหนูเริ่มได้เลยค่ะหนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
หมดเวลา
ยี่สิบเก้าครั้งนะคะโอเคไหมอ่าตบมือให้ตัวเองก่อน โอเคมาคุณเขา
คุณค่ะ
โอเคค่ะคุณเขาวันนี้ครูจะมาอ่าครูจะพาหนูมางอแขนยกน้ำหนักนะคะโอเคไหมอ่าอย่างแรกนะคะเท้าหนูต้อง กำแพงนะคะโอเคแล้วก็แยกเท้าตามที่เราถนัดเลยค่ะแยกเท้าออกจากกันโอเค ไหนลองทำมือแบบนี้สิคะ อ่า หลังต้องชิดติดกำแพงอย่างนี้เลยค่ะ ลองยกแบบนี้ โอเคทำได้ไหมคะ ไหนคะหนูก่อนนะคะไหนงอแขนเลยค่ะ โอเคลองยกแบบนี้นะคะ ครูม่อนพร้อมหรือยังคะ โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะหนึ่ง สองเร็วๆเลยลูกสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเร็วได้อีกลูก สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดโอเคยี่สิบเอ็ดครั้งนะคะโอเคตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะสำหรับดัชนีมวลกายนะคะโอเคค่ะซันไบวันนี้ครูจะพาหนูมาชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูงนะคะโอเคไหมอ่าอย่างแรกหนูต้องถอดรองเท้าก่อนค่ะ อ่าโดยที่เราชั่งน้ำหนักนะคะเราจะมองไปที่ข้างหน้านะคะเราจะไม่ก้มหน้านะคะโอเคไหม อ่าหนูขึ้นที่ตราชั่งได้เลยค่ะ โอเคไม่ก้มไม่ก้มหน้านะคะอ่าแยกขาออกนิดหนึ่งจ้า แยกขาออกนิดหนึ่งนะคะ นิดหนึ่งโอเค อ่าสำหรับดัชนีมวลกายของหนูจะอยู่ที่สิบห้ากิโลนะคะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาวัดส่วนสูงกันโอเคไหม วัดส่วนสูงกันจ้า โอเคสำหรับวัดส่วนสูงค่ะโอเคหนูจะต้อง เท้าหนูต้องชิดตรงนี้นะคะโอเคแล้วหลังก็จะต้องชิดตรงนี้หมดเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวได้ไหม โอเค เท้าลงหน่อยจ้า เอาที่ค่ะ ชิดชิดกำแพงเลยโอเค โอเคสำหรับส่วนสูงของหนูจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้าเซนนะโอเคไหม อ่าหนึ่งร้อยสิบห้าเซนไว้ก่อน โอเคเขียนมาตรงนี้ ไว้ อ่า ค่ะสำหรับดัชนีมวลกายของคุณเขานะคะอ่า คุณเขาคะอย่างแรกหนูต้องถอดรองเท้าก่อนค่ะ โอเคแล้วก็หนูก็ขึ้นที่ตราชั่งนะคะ อ่าก็แยกขาออกค่ะลูกแยกขาออก แยกขามาตรงนี้หน่อยโอเคอีกข้างนึง โอเค อืม หนูไม่ต้องก้มหน้านะลูกอ่าเวลาชั่งน้ำหนักหนูมองมาที่ข้างหน้าเลยโอเคไหมโอเคมองมาที่ข้างหน้านะจ๊ะ ครูจะดูให้เองโอเคสำหรับน้ำหนักหนูจะอยู่ที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไป วัดส่วนสูงกันนะคะ ค่ะ โอเค โอเคสำหรับส่วนสูงของขุนเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน เขียนไปกันก่อน ไปโอเคเก่งมากๆ สวัสดีค่ะซันไบอ่าซันไบวันนี้ครูจะพาหนูมายืนกระโดดไกลหนูเคยเล่นไหมคะ อ่าถ้าหนูยังไม่เคยเล่นเดี๋ยวครูจะอธิบายให้หนูฟังโอเคไหมคะ อ่าอย่างแรกนะคะหนูต้องยืนตรงเส้นตรงนี้ค่ะเส้นตรงนี้ค่ะโอเคอ่าขยับลงไปหน่อยค่ะไม่ให้เลยเส้นตรงนี้นะคะ ค่ะแบบนี้นะคะแล้วก็หนูต้องย่อตัวลงนิดนึงค่ะแล้วก็แกว่งแขนแบบนี้ ถ้าครูนับหนึ่งสองสามหนูก็กระโดดไปแบบนี้เลยโอเคไหมอ่าเอาให้ไกลที่สุดนะคะทำได้ไหมคะเอาไปกันก่อน โอเค อ่า อ่าย่อเข่าลงค่ะอ่าเอาให้ไกลๆเลยนะลูกเอาไกลๆเลยนะโอเคไหมอ่าหนึ่งสองสาม โอเครอบแรกนะลูกจะได้อยู่ที่ร้อยสิบ ร้อยสิบนะครับ อ่ามากระโดดอีกรอบหนึ่งครับ อ่ารอบที่สองเราก็จะทำเหมือนเดิมโอเคไหม อ่าหนูก็อยู่ตรงนี้ค่ะ โอเคเอาให้ไกลๆเลยนะโอเคไหม อ่า หนึ่งย่อย่อเข่าลงนิดหนึ่งค่ะสอง สาม โอ้ยรอบนี้อยู่ที่ ร้อยสิบเจ็ดโอเค ว้าวหนูทำได้ดีกว่ารอบก่อนเยอะเลย โอเคครับ เสร็จแล้วครับ แล้วหนูอ่ะกระโดดไปไกลๆเลยนะเขาอยู่ตรงนี้เลยโอเคไหม โอเคเดี๋ยวครูจะนับหนึ่งสองสามแล้วหนูก็กระโดดเลยนะ โอเคหนึ่ง สอง สาม ไป โอเคเมื่อกี้ครูเห็นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะรอบแรก ขาวเนาะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดมามากระโดดอีก รอบสองเอาให้ไกลกว่าเดิมเลยนะลูก เดี๋ยวครูติดอันนี้ให้แป๊บหนึ่ง ไกลๆกว่านี้ เห็นไหมอ่าแล้วก็ย่อตัวลง ย่อตัวลงย่อเข่าลง แล้วใส่แขนแบบนี้ใช่ไหมแล้วหนูก็กระโดดไปไกลๆเราใช่ไหมคะครูจะนับให้ หนึ่งสองสาม โอเค เดี๋ยวมากระโดดให้ครูดูอีกรอบหนึ่งได้ไหม เราต้องกระโดดไปทั้งตัวแบบนี้เลยให้มันแข็งแรงโอเคไหมกระโดดอีกรอบนึง เมื่อกี้หนูก้าวขาอะไรไปก่อนเนาะไม่เป็นไรค่ะ โอเค ย่อตัวลงแขน เอาไปไปนะลูกอ่าหนึ่งสองสามไป โอเค ร้อย อ่ารอบนี้อยู่ที่หกสิบห้านะลูก ต่อไปกันก่อน ไปก่อนเก่งมาก